ถึงจะเร็วไม่เท่าฉัน แต่ถ้าแค่ใช้ speed ต้นหนีคู่ต่อสู้แล้วก็
สู้
เจ้านั่นทำได้สบายๆอยู่แล้ว
เหมือนแกจะดูถูกตัวจริงของทีมแกมากไปแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย
บอกเลยนะคะว่าเทคนิคนี้ค่ะ ตัวเอกของเราอย่างน้องมาวินเนี่ยใช้แบบเท่มากๆ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Killer Pass ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับยูกิเหมือนเช่นเคยนะคะ จาก The Killer Pass ดาวเตะฟ้าประทานการ์ตูนฟุตบอลอันดับหนึ่งของประเทศไทยจากฝีมือคนไทย อย่าลืมนะคะอ่านฟรีด้วยจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะเดินทางกันมาเนี่ยตอนนี้นี่เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ คงเป็นนักฟุตบอลเนี่ยเข้าใกล้มืออาชีพกันเข้าไปแล้วค่ะ เพราะว่าเทคนิคแต่ละอันที่เรานำมานำเสนอนั้นก็เรียกได้ว่าโอ้โหโหดๆทุกอันเลยนะ และเทคนิคที่วันนี้เราจัดมาเสิร์ฟกันค่ะ มีชื่อว่า Rainbow Flick นั่นเองค่ะ หรือว่าท่ากระดกบอลข้ามหัวนะคะ ซึ่งเทคนิคนี้ค่ะเราจะไปเจอกับตอนที่น้องมาวินเนี่ยเขาใช้ดวลนะคะ ตัวต่อตัวนะคะ กับตัวจริงของโรงเรียนประกายดาวช็อตเนี้ยทุกคนใครพลาดไปรีบกลับไปอ่านซ้ำเลย เพราะว่าอะไร1 รุม 3คุณเคยเจอไหมถ้าไม่เคยเจอไปดูค่ะ
เหมือนแกจะดูถูกตัวจริงของทีมแกมากไปแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย
ผ่านแล้วไฟนะ
ตั้งสติมีสมาธิหน่อยสิเว้ยไอ้กล้านั่นมันแค่เด็กใหม่เองนะ ปล่อยให้ผ่านมาได้ง่ายๆได้ยังไง
โอ้โห บอกเลยนะคะว่าเทคนิคเนี้ยอย่างเท่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันบ้างดีกว่าค่ะว่าในของจริงน่ะจะเท่อุ้ยมากกว่าน้อยกว่า หรือว่าเหมือนกับในการ์ตูนเป๊ะๆเลย ไปดูค่ะ โอ้ยสุดยอดบอกเลยค่ะว่าใครทำท่านี้ได้นะเท่เอามากๆเลยนะคะ ของจริงนี่เรียกได้ว่าเป็นท่าที่มีประโยชน์มากๆ แต่ว่าดูเป็นเทคนิคชั้นสูงเนาะเพราะฉะนั้นใครจะใช้เทคนิคนี้นะคะ ก็ต้องฝึกฝนกันเยอะๆหน่อยวันนี้ค่ะ เราก็มีคลิปวิดีโอนะคะ ที่จะมาฝึกวิธีนี้หรือว่าเทคนิคนี้ให้ดูกันด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกัน
Step 1, positioning. Place one foot slightly angled in front of the ball with the side of your body turned towards your opponent. Step 2, the roll up. Take your back foot and roll the ball up your calf and lean even more towards your opponent. Step 3, the flick. As the ball rolls up your calf, do a small jump and flick it with your front foot over your head.
ก็หวังนะคะว่าเพื่อนๆนะคะจะฝึกฝนแล้วก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ในชีวิตจริงกันได้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆถ้าเกิดใครอยากดูคลิปวิดีโอฝึกของจริงนะคะ แบบตัวเต็มเราใส่ไว้ให้แล้วในกล่อง description ด้านล่าง อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญคือ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากช่อง The Killer Pass รวมไปถึงนะคะการ์ตูนแบบ motion graphic ที่เรามีให้ดูในช่องกันแบบฟรีๆอีกด้วยไปติดตามกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้จบไปแล้วสำหรับเทคนิค Rainbow Flick นะคะ ในเทคนิคหน้าค่ะ จะมีอะไรมาให้เพื่อนได้ฝึกหรือท้าทายหรือ challenge กันอีกสามารถติดตามกันได้ แต่อย่าลืมนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ รักดีๆที่อื่นมีมากมาย แต่รักเธอจนตายมีแค่เราคนเดียวนะ การเตะฟุตบอลจากระยะครึ่งสนามเนี่ยสามารถทำได้จริงหรือเปล่าค่ะ